เนาะสนอพุ่น อือนี่ อืมจังว่าย่านก้อนดินถือกเนาะ เอาเอาโอ้เต็งลูก โอ้ยเต็งลูกซะเนาะอีแม่เอ้ยโอ้โอ้เต็งลูก มิ่งโอ้ยเนาะ <laughs> ขั้นแห้งขั้นแห้ง แม่หางดีขั้นแห้งค่ะลูกเบิ่งแน่โอ้ สวัสดีค่ะพบกับช่องพังหางดีนะคะ เห็นบอนั่นโอ้ เนาะ เบิ่งเจ้ามิ่งแน่แน่แน่ อายะ เฮ้ย เจ้านี่ก็ได้เนาะ คือคักคือแน่แถววะ โอ้ คุณ เอาถู อืม เจ้ามิ่งเจ้ามิ่ง พุ่น เออเอาเล่นเบิ้งลูกเอออ๋ออ๋อบนบนลูกลาบนเร็ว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  บนบน แม่หางดีกับบ่ได้ออกมาประมาณสองมือ มือแรกกับบ่ได้นี่มือว่านนี่กับบ่ได้ออกอีกโอ้ยพุ่น โอ้ พุ่น ถูจนว่าค่ะแม่นคนเฮาก็ขี้ไก่หลุดออกพุ่นพุ่นอันนี้ปื๊ดลุกออกเป็น ชิ้นเป็นชิ้นเลยพุ่น ทั้งดินทั้งอันนี้ สะสมหลายมือ ว่าได้ออกมาโอ้ยเนาะ เจ้ามิ่งนี่ก็ได้เนาะแล้วเบิ่งแน่เพิ่นเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดหยังครับเฮ็ดหยัง มิ่งเฮ็ดหยังบุญบุญ โอ้ย เออเออ เออ เอา อืม เอ้ย ปุ่นเอา ปุ่น ย่ำใดสิเศร้าขั้นว่า ย่ำใดครับย่ำได้เบิงเบิงเบิงมิ่งเบิง เป็นบวกแล้วเด้นี่ พ่อใหญ่พี่เอ้ย เป็นบวกแล้ว พุ่นแล้วเบิงลูกไส้เจ้าแน่พุ่น อู้ อืม อืมไปแล้วหุ่นตื่นตื่น <laughs> เอ๊ะเอาเอา บ่ยังดอก อ่ะหมดแล้วหมดแล้วหุ่นดินกองนี่ทรายกองนี่ หุ่น อืม อืม เอ๊ะ โอ้ยเอาบนลูกบนบนมิ่งบน สูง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  เออ บนสูงบนสูงบังพุ่นพุ่น โอ้ยหนอจักหน่อยก็สิยันเอาซะเนาะพุ่น อือนี่ อืมจังมาย่านก้อนดินถือกเนาะ เอาเอาโอ้เต็งลูก โอ้ยเต็งลูกซะเนาะอีแม่เอ้ยโอ้เต็งลูกมิ่งโอ้ยเนาะ <laughs> ขั้นแห้งขั้นแห้ง แม่หางดีขั้นแห้งค่ะลูกเบิ่งแน่โอ้ยเป็นตารู้ตนพ่อใหญ่พริกไปเกาให้แน่เป็นหยังขั้นมองใดนี่ <laughs> มิ่งเกาให้แม่ก่อนเห็นบ่นั่นแม่โอ้แม่ขั้นแห้งเห็นบ่ผุนโอ้ย โอ้ย โอ้ไปถือขาถือตีนเขาซะเนาะ เขาก็ขั้นแห้งเห็นบ่ พุ่น โอ้ย อือ ถือคนเด้อ ถือคนเด้อถือคนเด้อ โอ้ยโทรศัพท์กับเบิ่งเอาเด้อ แม่แม่ เอฟ ซี เอ้ย <laughs> โอ้ย อดใจดูก่อน เผื่อถูกหวย <laughs>
เอาแค่ถือไว้ดิ
ไม่เชื่อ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  ไม่เชื่อ อืออือ อือบ่เข่าคือเก่าอืออืออือผมบ่ทันอิ่มเอาเอาเอา <laughs> ไปแล้วไปแล้ว อืม ว้ายผมสบายครับผมได้มาสูดอากาศ อากาศดีมากครับ
วันนี้อากาศดีมาก
อากาศดีมากครับฝนไม่ตก
แดดแจ่มแต่เช้าเลย เย้
โอ้ย ขาหลัง
จังสิมา
ขาหลังครับขาหลัง อืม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  เออ อยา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 มิงยาอยามิงยา <laughs> เอาปั๊บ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 พูยแล้วหอบเอิน ปั๊บปั๊บเออ <laughs> ใส่เลยป่ะบุยบุย บุย อือ อือเป็นยังไงกระซัง โป่งวันนี้สบายดีแล้ว หมดก็หมดสะทอฝนเลย อืม อือ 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 เว้ย วายผมมาเห็นสระแล้วสระอโนดาตแล้ว <laughs> โอ้เล่นน้ำโอ้ยดีคักมวนคักนี่มองเล่น อืมอืม เนี่ย เนี่ย สิไปใส่ สิไปใส่สิมาขาหลังเด้อบัดนี้ยายาหัดเฮ็ดเด้อ ยาหัดเฮ็ดเด้อเนี่ย <laughs> โอ้ย หลบทันกับท่านหลบไม่ทันก็โดน ซื้อใดซื้อนั่นซื้อใดซื้อนั่น อืมอืม นี่นี่ เอออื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 อ เอาบนลูกบนสูงสูงมิ่ง บนสูงโอ้ยหนอเออ เออ เอาบนสูงลูกลาบนสูงเร็วเร็ว อือ อือ เอา เอายันยัน ยันครับยันยันครับยันเอออืม อืม คุณ เฮ้ย เฮ้ย เบิ่งเบิ่งเพิ่น อืม โอ้ <laughs> โอ้ย วายอีพ่อเร็วๆแน่ ผมเข่าคอกเลย เอาผมเข่าคอกเลย ผมเข่าคอกก้อนนี้พ่อ อืมคุณ ไม่ได้ออกหลายมือแล้วเอาให้มันสะใจไปโหลดเนาะ อืม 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 อืมอ่ามันสะใจเลย คุณ บ่หอดแรงดอกดินกองนี้ <laughs> คุณ เฮ้ย อู้อู้ ปุ๊บ ปุ๊บ <laughs> แฮะแฮะแฮะอืม แฮะแฮะ ไปเอาเออเข้าไปเข้าไปเนี่ย บ่เข้าอีก ผมคือบ่เข้าคอกครับนั่นนั่นนั่น นั่น โอ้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 มิ่ง มิ่งมิ่งมิ่ง อย่าเผลอนะครับอย่าเผลอหลุดไปนะครับ แน่แน่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแน่มิ่งมิ่งมิ่งบ่ไปบ่เอาลูกบ่เอาโอ้ บ่เอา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  <laughs> ขาหลัง ตื่น อือถูคักๆเออ ถูถูถูเออถูคัก โอ้ยโอ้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 อีพ่อ อ้าวอู้ อู้ย เฮ้ย นั่นไปแล้ว <laughs> เอาไปแล้วไปแล้วโอ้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 เออ เออ นั่น เอา ท้ายนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ พังหางดีพายน้อยมิ่งมงคลของเรา เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ